พอคุณได้รับเป็ดไปแล้วนะครับ ให้กินอะไรมันถึงจะไข่ครับ อาหารที่กินและเป็ดไข่นะครับ ไม่ใช่หยวกกล้วยแน่นอน ไม่ใช่รำแน่นอนนะครับ อาหารหลักได้แก่ อาหารสำเร็จรูปนะครับ ถั่วเหลือง ข้าวโพด ปลาป่นนะครับ ปลายข้าวนะครับ ข้าวเปลือกนะครับ เศษอาหารจากร้านก๋วยเตี๋ยว เศษอาหารร้านหมูกระทะ ของคาวๆนะครับ ไส้ปลาขี้ปลาทู พวกนี้แหละครับ หัวกุ้ง แครอทนะครับ กินและเป็ดไข่ดีครับ สั่งซื้อเป็ดพร้อมไข่นะครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะครับ ซื้อเป็ดผมไปเลี้ยงนะครับ อย่าให้มันกินหยวกกินรำนะครับ เอาไปให้กินดีๆหน่อยนะครับ ไข่แน่นอนครับ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ ตัวละร้อยห้าสิบรวมส่งครับ เป็ดพร้อมไข่ครับ ส่งตั้งแต่สิบตัวครับ ขอบคุณครับ